โอ้โห ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีอะไรให้พูดถึงทุกอาทิตย์จริงๆ เราแวะไปดู 2 คู่ที่มีผลกับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันสักหน่อย เพื่อนไก่เนี่ยชนะสบายเลย 4-1 แต่ว่าเพื่อนสิงห์เพื่อนรักแดนใต้ของเราปะโถ รักกันจริงๆ เราแพ้พี่เขาก็แพ้ตามไปด้วย <laughs> ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนสิงห์รักกันจริงๆ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงิน เปิดกูดิสันพาร์คเอาชนะทีมสิงห์บลูเชลซีไปได้2-0 ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเอเวอร์ตันเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ นี่ใช่ทีมที่โดนพรีเมียร์ลีกตัดไป10คะแนนหรือเปล่าทำไมมันไม่มีท้อทำไมมันไม่มียุบเลย ลงสนามแต่ละทีนะ ผู้เล่นนักเตะกองเชียร์ผู้จัดการทีมเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมแรงร่วมใจมุ่งมั่นกวาดคะแนนให้ได้เยอะที่สุดเพื่อลุ้นหนีตกชั้น โอ้โห อันนี้ต้องปรบมือให้นะ ส่วนทางฝั่งเชลซีของปอเชตติโน่ แฟนเชลซีเด็กสิงห์บ่นกันใน Facebook ยับเยินเลยแมนยูว่าแย่แล้วเชลซีหนักกว่าเยอะ อันนี้พี่อ้นก็ต้องถามเด็กสิงห์ด้วยนะว่าทรงบอลของแมนยูกับทรงบอลของเชลซีเนี่ยใครมันย่ำแย่กว่ากัน โอ้โห นัดกันทำบุญสโมสรทั้งคู่เลยดีกว่าไหม <laughs> นอกจากเสีย2ประตูเสีย3คะแนนไปแล้วเชลซียังต้องเสียโรเบิร์ตซานเชสประตูมือหนึ่งในฤดูกาลนี้ไปด้วยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพักนานขนาดไหน พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหมือนแมนยูจริงๆเพื่อนรักส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันช่วงนี้ต้องบอกว่าโหดจริงๆโดนตัด10แต้มแล้วยังไงครับพี่น้องโอ้โหสถิติหลังเกมเนี่ยก็ใช่ย่อยนะเพราะว่าชนะในพรีเมียร์ลีก3นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 และก็ไม่เสียประตูในพรีเมียร์ลีก3นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 เช่นกันจนตอนนี้พวกเขามีแต้มห่างจากโซนตกชั้น4คะแนนแล้วโอ้โหนี่ตัวเต็งตกชั้นเลยนะเพราะว่าโดนตัดเยอะเหลือเกิน10คะแนนสรุปสุดท้ายไม่มีท้อไม่มียุบจริงๆทอฟฟี่สีน้ำเงินส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ยสถิติก็สร้างความปวดหัวให้เด็กสิงห์บลูจริงๆตอนนี้นั่งเอาตีนก่ายหน้าผากกันหมดแล้วเพราะว่าทีมรักเนี่ยฟอร์มไม่ได้เรื่องเลยบ่นกันยับโดย5เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ไป4และเสมอไป1ส่วนสถิติการลงสนามในพรีเมียร์ลีกช่วงปี 2023 พวกเขาชนะได้แค่9นัดเสมอ12นัดและแพ้ไป18นัดโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยบอกเลยว่ากำลังร้อนจริงๆภายในสโมสรทำไม ฟอร์มการเล่นมันถึงย่ำแย่แบบนี้ไม่ต่างอะไรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยกอดกอดให้กำลังใจกัน ถัดมาเป็นเกมที่ทีมไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดบ้านถล่มเอาชนะทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปได้4-1 เด็กไก่นี่นั่ง happy ดีด้ากันเลยทีเดียว เพราะว่าทีมรักเนี่ยรุกเพลิดเพลินยิงกันสนั่นหวั่นไหวตลอด 90 นาทีจริงๆ ถ้าคมกว่านี้อาจจะไม่ใช่แค่ 4 ประตูซะด้วยซ้ำ ซึ่ง 4 ประตูที่เกิดขึ้นก็ยิงกันไม่ซ้ำหน้าเลยทีเดียว ลูกแรกเป็นของอูโดกี้ ลูกที่ 2 และลูกที่ 3 เป็นอานายริชาริสันปิดท้ายด้วยกัปตันทีมซอนเฮืองมินยิงจุดโทษเข้าไป ในบ้านทำไมโหดขนาดนี้ เวลาเจอกับแมนยูเนี่ยเบาๆด้วยนะจ๊ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะ ฟอร์มหลังจบฟุตบอลโลกของริชาริสันเนี่ยไม่ไหวจริงๆ ฟอร์มตกอย่างหนัก แต่ว่าเมื่อคืนสรุปสุดท้ายเขาก็ยิง 2 ประตู เรียกความมั่นใจปลดล็อกฟอร์มแย่ๆของตัวเองกลับมาได้ หลังจากนี้เริ่มน่ากลัวแล้วนะ ถ้าเกิดสเปอร์เนี่ยให้ซอนเฮืองมินไปอยู่ปีกซ้าย แล้วหน้าเป้าเป็นริชาริสันเนี่ยโอ้โหอันตรายจริงๆ ทางด้านซอนเฮืองมินเองฤดูกาลที่แล้ว 36 นัดเนี่ยเขายิงแค่ 10 ประตูกับ 6 แอสซิสต์เท่านั้น แต่ว่ามาในฤดูกาลนี้ลงเล่นไป 16 นัด ยิงไปแล้ว 10 ประตูกับ 4 แอสซิสต์เป็นกัปตันทีม แถมฟอร์มกลับมาดีอีกต่างหาก เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอยากให้ซอนเฮืองมินไปสอนปีกซ้ายปีกขวาของแมนยูเหลือเกิน ว่าการเล่นปีกมันต้องทำยังไง เพราะซอนเนี่ยทำได้ตามมาตรฐานจริงๆ ได้บอลปุ๊บเลี้ยงจี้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 สุดเส้นก็เปิดเข้ามาหัก cut back บ้างเปิดแรงบ้างอะไรก็ว่ากันไปไม่มีเลยแบบนี้สำหรับปีกของแมนยูโอ้โหรับคะแนนความสามารถไป 9.4 กันเลยทีเดียวตีซอน และจากผลการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์นี้ที่ดุเดือดเหลือเกิน ก็ทำให้อันดับในตารางคะแนนมีการเคลื่อนไหวแล้วโดยเฉพาะทีม top six จ่าฝูงณตอนนี้ต้องตะเบะให้เลย ลิเวอร์พูลครับนำไปแล้วครับ37 คะแนน ส่วนอันดับที่ 2 เป็นอาร์เซนอลมี 36 คะแนน และอันดับที่ 3 มามืดหรือเปล่าในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ไม่แน่ใจ แต่แอสตันวิลล่าขึ้นมาแล้วจ้ะมี 35 คะแนน ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าตกลงไปอยู่อันดับ 4 มี 33 คะแนน สเปอร์ที่ชนะได้เมื่อคืนที่ผ่านมากลับมาอยู่อันดับที่ 5 มี 30 คะแนน และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้จะแพ้แต่ก็ติด top six มั่วบ้านงานอยู่ได้ <laughs> แต่หลังจากนี้ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ยาวขนาดไหน ซึ่งเมื่อดูอันดับและแต้มในตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกแล้ว การลุ้นแชมป์ปีนี้ยังคงดุเดือดเข้มข้นต่อไป ส่วนอันที่ดุเดือดไม่แพ้กันนั่นก็คือสถานการณ์ของกุนซือ2คนอย่างเอริกเทนฮากและก็มาริซิโอโปเชติโนเอริกเทนฮากเนี่ยพาแมนยูอยู่อันดับที่6ก็จริงแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลยและ4เกมหลังจากนี้ก็อาจจะเป็นการตัดสินอนาคตของเอริกเทนฮากได้เช่นกันส่วนโปเชติโนพาเชลซีเนี่ยตอนแรกอยู่ด้านบนตอนนี้ลงไปอยู่ด้านล่างแล้วอันดับ12โอ้โหแล้วหลังจากนี้โปรแกรมก็หนักไม่แพ้กันทายกันมาสิครับทุกคนว่ากุนซือ2คนนี้ใครจะไปก่อนกันแฟนบอลทุกคนคิดเห็นยังไงกับพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ